ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Pet Simulator X เมื่อกี้จะไปรับ reward แต่ว่าเห็นว่ามีอุกกาบาตตกตรงนี้นะครับ Mini Comet is loading in นี่ไง กด เฮ้ยเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงจม ถ้าแบบนี้มันต้องนำแน่ๆเลย งั้นขอตัดไปก่อนเลยนะครับ โอ้ เมื่อกี้ผมเก็บเพชรไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้มา44ล้าน ถือว่าเยอะใช้ได้เลย เมื่อกี้ก็ได้อีก2ล้าน การตีอุกกาบาตนี่มันดีจริงๆ โอเค งั้นไปรับของก่อน ชึบ ส่วนตรง Traveling Merchant ผมไปดูแล้วนะ ของเกลือกากแพง เอาล่ะ งั้นเราก็ไปรับที่ daycare ที่เราฝากสัตว์เลี้ยงตัวน้อยไว้นะครับ ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่100 trillion ผมฝากไว้7ตัวนะครับ เดี๋ยว ทำไมผมถึงได้ไอ้ fantasy coin นี่วะ งั้นเราก็เสียงเหนื่อยทำไม นี่จะได้รีโบคอย ไหน ผมมีคุณเรียน73 damage 98 super 182 ultra 33เอาหลังงั้นไปฟาร์มต่อเลย เอาละก่อนเลยครับ แล้วก็ไปที่โดโด ว้าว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 ก็คือโลกแห่งภาพวาด วาดภาพแห่งโลก เอาละ ไป เอาละ ดูซิได้ตัวอะไรมา 12.7 trillion ก่อนที่มาที่นี่ก็ต้อง รับฟรีกิฟต์ ได้ตังค์มา200,000เอาล่ะงั้นเราก็ไปปลดล็อกโซนยาวๆเลยครับ เอาล่ะมาดูกันว่าข้างในนี้จะต้องใช้อะไร พูด MOOOO งั้นขอลอง MOOOO วัวพูดเหรอ งั้นฟาร์มก่อน ตีเพชรด้วย เห็นออร่าเยอะดี ได้มาถึง 4,000 โคตรน้อยเลย ตังฟาร์มยากจัด มาเอาละ เรามาปลดล็อกตรงนี้ได้ละ ใช้200,000พอดี งั้นมารับ free gift ก่อน ตรงนั้นใช้เป็นล้านเลย เท่าไหร่กี่ล้าน 1.7 ล้านไม่นาน พอแล้ว งั้นปลดล็อกก่อนแล้วเราก็จะมาทำตรงนี้ต่อนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมไม่ได้ซื้อ magnet มาเพราะว่า ไม่สิผมไม่ได้ซื้อ super magnet มา ผมมีสัตว์เลี้ยง skill magnet แต่เสียดายไงผมอยากซื้อ super magnet แต่ว่าไม่มีตังค์นะครับ ผมกำลังเก็บใน เพราะตอนนี้ผมกำลังเก็บในเกมมิ่งโกนะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมเก็บได้800 Robux ผมจะซื้อเปิดไข่3ฟอง หรือว่า super magnet และ กระเป๋า เดี๋ยวผมว่าผมซื้อ super magnet แล้วก็ อันนี้แล้วก็อันนี้ รวมกันเป็น675 Robux นะครับ แล้วก็จะเหลืออีก125งั้นซื้อเก็บสัตว์เลี้ยง มายืนเก็บสัตว์เลี้ยงได้อีก100ตัว ใกล้จะได้ ไปที่ต่อไปแล้ว เยี่ยม ตรงนี้ก็จะ คล้ายๆอะไรสักอย่าง อันนี้ก็ชมพูมาเลย โซนต่อไปใช้ ตรงหลุม200 ล้าน โอเค ฟาร์มยาว เอาละ เมื่อกี้ผมไปบนล็อกตรงที่เลนแล้วเหลืออันสุดท้าย แต่ว่ามาฟาร์มตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยวหนูเข้าไปหา
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยังไงพี่ม่อนโอ้
ฮ่า
นี่ไง
ฮ่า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 
พี่ม่อนนี่ไงพี่ม่อน
กดตรงนี้เลย
พี่ปันโอ้นี่ไงพี่ม่อน
แล้วกัน เอาละมาฟาร์มตรงนี้เลยดีกว่า
เฮ้ยไอเพชรที่อ่ะนี่กว่าจะให้เพชรกู
มาเปิดตรงนี้สักนิดสักหน่อยละกัน
สักหน่อยสักนิดสักนิดสักหน่อย
ดูโดชาร์กเกลือ
เพื่อ ไม่ได้เกลือชา
โอเค
ดี
ได้ดูโดเอ็กซ์ลเต็ด
ชา ดีชักเดอร์ดีชัก
เกลือ ขอดู skill หน่อยเชดเบรเกอร์ กาก
พี่มอนหนูไม่ เราไม่ได้เล่นดาบพิฆาตอสูรมาหาน้องตุ้มแดง
ได้เวลาแจกของแล้วสินะ ส่งไป
ยัง
เชียงช่างช่างเชีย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 ง
พี่มอนสุ่มได้แต่อันนี้ โคตรเยอะ
เอาไป 2.5B แทนละกัน ไหนส่งเจ้าหมาโลก
พี่มอนใส่ได้กี่ตัวตัวนี้
ฟรี
6 ตัว
Ready
9
Confirm
ได้
2.5 billion บอกเลยว่าไม่คุ้ม แต่ว่ามาแจก เรียบร้อย
อันนี้กี่บิลเลียนน่ะ
2.5 billion ให้3 billion ไม่ได้
พี่มอนตัวไหนที่มันเก่งเอาช่วยเอาออกมาให้หนูหน่อย
โอ้ เอา คุณโชค 25
โคตรดีๆเลย
ได้เวลา ปลดล็อกดูโดเคฟเคฟเคฟ
เราจะวาร์ปไปหาแล้ว Kiss first kiss and นี่
หนีลิมโบ
ดอล
มาไปที่คาวาอิ พร้อมกับถ่ายรูปนิดนึง
คาวาอิ
เอา
ถ่ายรูปก่อนดื้อ
ถ่ายบ่ทันครับผม พอดีมันถ่ายช้าไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไรไม่เอาภาพก็ได้ แต่มันเป็นปกคลิปนะ
ใส่ได้กี่อันก็ไม่รู้แหละ พี่มอนดูใส่ได้โคตรเยอะอะ
ลบเลยเกลือ
พี่มอนเดี๋ยวไปหา
เอาละตรงนี้มันจะ ตีได้ตังค์เยอะกว่านะเรามาทำตรงนี้แทนไปเลย
พี่มอนข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะ
ถ้าบังกองครั้งนี้เราจะสุ่มดวงว่า ถ้าดวงดีก็จะเจอที่เปิดไข่เด้อ
จริงเหรอ รับ มันมีอะไรจะให้พี่มอน
ดูนี่เลือดลดใกล้จะหมดแล้วเด้อ โอ้ 1 billion
1 billion มันไม่เก็บให้หนูเลยตัว
ก็เองไม่ได้ซื้อ game pass super magnet ไงสลิงก็เป็นแค่ magnet ธรรมดายังไม่เป็นซูเปอร์ เอาล่ะทีนี้ก็สามารถ ที่จะ ไป
มันไม่มีที่สุ่มไข่อะไร
ที่นี่ได้เลย เดี๋ยวสิ
มอนดูเหมือนนางเงือกเลยเหมือนนางเงือกเลย
ใจเย็น เดี๋ยวสิใจเย็นก่อนมันยัง
โคตรช้าเหมือนนางเงือกอะ
ไม่พังกองเสร็จเลย เอาละ อันสุดท้ายใช้ 4.5 billion ถอย นี่คือ คาเฟ่เอก เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืม
อืม